สังคมไทยเป็นสังคมแห่งการให้อภัย
คุณรู้ไหมเนี่ยเมาสุราขณะขับรถเนี่ยโทษของมันหนักนะ
คุณตำรวจผมขอโทษครับ ผมขอไม่ดื่มเหล้าอีกตลอดชีวิตครับ
ผมอยากขอโทษสังคมกับสิ่งที่เกิดขึ้น ผมรีบร้อนเกินไปหน่อย ขอโทษจริงๆครับ
ดิฉันต้องขอโทษ ทั้งผู้เสียหายแล้วก็ขอโทษสังคมด้วยนะคะ สัญญานะคะว่าต่อไปนี้จะไม่ขับรถโดยประมาทแบบนี้อีกนะคะ
พี่ครับผมขอโทษจริงๆครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผมรู้เท่าไม่ถึงการจริงๆครับ
หนูขอโทษค่ะ หนูขอโทษสังคม หนูขอโทษทุกคนค่ะ
แต่เราต้องขอโทษและให้อภัยกันอีกกี่ครั้ง
โกโก้เย็นนะคะ อร่อยมากทุกคนเนี่ย นุ่มนุ่มลิ้นมาก
ทุกๆคนผมขอโทษอีกครั้งนะครับ
ผมขอโทษอีกครั้งหนึ่งครับ
ต้องขอโทษอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอโทษผู้เสียหายแล้วก็ ขอโทษค่ะ ขอโทษจริงๆค่ะ
ขอโทษได้แต่ถ้าไม่ปรับพฤติกรรมจะมีความหมายอะไร แทนที่จะขอโทษแบบขอไปทีมาเริ่มต้นใหม่ด้วยสิ่งดีๆที่คุณทำได้ ทำแล้วใครๆก็รัก
ปีใหม่นี้มีสติมีน้ำใจไม่ประมาท เคารพกฎจราจรเพื่อความปลอดภัยของทุกๆคนกันนะครับ